สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการเอ้ยไม่ใช่อยู่กับเกม Minecraft One Piece นะครับใน part ที่ 10 กันแล้วนะครับใน part นี้ครับมีคนคอมเมนต์มารู้สึกว่าแป๊บนึงครับเสียงมันจะดังเกินไปปรับไงว่าเสียงเนี่ยโอเคปรับงี้ นะครับรู้สึกว่าจะมีคนคอมเมนต์มาให้ กินผลปีศาจเถอะใช่ไหมโอเคเอามันเลือกผลก่อนครับผลไหนดีวะ เอาอิโตะละกันนะครับเป็นผลของโดฟาด้วยเป็นผลของโดฟลามิงโก้นะครับที่ผลเอาผม ที่ผมเลือกกินผลนี้ครับเพราะว่ามันบินได้นะครับหรือเปล่าวะ ลองกินดูก่อนนะกันนะครับปึ๊บนี่ครับมีอยู่3 skill นะครับหลักๆเลยครับจะบอกว่าผลนี้ผมถ้ามันเป็นเวอร์ชันใหม่โคตรโหดครับแต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชัน ก็คือเวอร์ชันที่ผมในตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ครับผมก็เลยทำให้พลังของผลละไม้ปีศาจมัน drop ลงไป นะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นี่โคตรเทพครับเทพแบบสุดจะคำบรรยายนะครับแต่ก็เล่นเวอร์ชันนี้ไปนั่นแหละโอเค แล้ว part ที่แล้วเรามาจบกันที่ตรงนี้ใช่ไหม ที่ผมกินผลนี้ไปเพราะมันบินได้นะท่าเนี่ยวะปึ๊บนี่ปะวะโอเคครับรู้สึกมันบินได้นี่งอ เออวะเดี๋ยวเราดูเกาะหิมะอันนี้ดีกว่า เออใช่ครับผลนี้รู้สึกจะเป็นผลสายพารามิเซียนะครับรู้สึกว่าจะน่าจะโดนการโจมตีอยู่นะครับโอเคทหารเรือตกตายเย็ดเด้มโคตรโหด มันมีท่าอะไรบ้างเนี่ย พาราไซครับลองไปใช้กับทหารเรือดูดีกว่านะครับผม ทหารเรือจ้าเอ้ยรีบอ่ะโอ้โหได้เป็นหนึ่งเยอะมากอ๋อติดสถานะชาด้วยครับ น่าจะติดสถานะทำให้ขยับตัวไม่ได้ครับผมโอเค เดี๋ยวลืมลอง skill ต่อไป overheat ใช่ไหมไปหาตัวลองอยู่ครับแม่เฮ้ยแป๊บนึงต้องไป mark จุดที่เรือเราก่อนดิลืมว่าลืม ต้องไป mark จุดที่เรือเราด้วยครับเดี๋ยวตอนกลับมาแล้วหาเรือไม่เจอโอเคนะครับ mark ไงวะกดอะไรว่าลืม <laughs> Island โอเคครับ Island Island ไออะไร land ก็ช่างเถอะโอเคครับไปหาฐานเรือมาลอง skill เล่นดีกว่าครับ overheat ทำไม่ได้วะเนี่ย เย็ดเด้มโอ้โหเจาะพื้นดินแค่นี้ คือถ้าเป็นเวอร์ชันเนี่ยคือถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ครับการเจาะพื้นดินมันจะแบบมี damage ที่กว้างขวางมากนะครับแต่เวอร์ชันนี้มัน ค่อนข้างที่จะน้อยครับดูดิครับ งอแล้ว damage เท่าไหร่วะเนี่ยเราไปใช้ดูดิโอ้โหเยอะมากปะนึงโอ้เฮดงอ damage 5ตามนั้นครับผมโอเค เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกันครับ แต่ที่ผมจะใช้ไปก่อนเพราะมันบินได้นะโอเคแล้วผมว่าจะไปหาเล่นนอกรอบมาไปหาเก็บ ไปหาเล่นนอกรอบไปหาเก็บโดริกินะครับเดี๋ยวค่อยไปหาเก็บแล้วกันครับ รู้สึกตรงนู้นจะมีเรืออยู่ลำหนึ่งไปบุกดีกว่าแง่พอมี skill บินแล้วอยากบุกเลยก็เอ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมรู้สึกมันบินแบบบินเสียวๆวะเนี่ย บินมันจะตกเลยครับดูดิครับเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นชาเจนตกทีไม่เอานะตกโอ้โหบินโคตรสูง บินสูงกว่าเรือชมจันทร์อีกครับท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวเราบุกเรือได้แป๊บนึงครับขอเล็งดีๆก่อนครับ ทำไมบินยากจังวะเอ้ยเฮ้ยโดน damage ไปเนี่ยไม่โดนนี่หว่า ปึ๊บ overhead งอหูเรือหายหู overhead ที่ทำอะไรทำ overhead นี่มาทำอะไรได้ทุกอย่างเลยครับรวมทั้ง spawn ของ monster นะครับทำลายบันไดทิ้งก่อนแป๊บหนึ่งโอเคกระตุก สงสัยโหลดแบบอยู่เนี่ย เรื่องนี้เป็นใครหนอขอดูหน้าหน่อยเรื่องนี้เป็นโคบี้เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ขอกล่องหน่อยนะจ๊ะเอาชิบหายไม่พังโอเคกล่อง2เอาลูกกระสุนมานี่แล้วจากนั้นผมทำลายเรือทิ้งครับงอเอ้ยใจเย็นใจเย็นตกไปด้วยตกไปด้วย เอาไงดีวะเดี๋ยวโคบี้เยอะเหลือเกิน โคบี้จมน้ำเราควรจะช่วยโคบี้ไหมครับ ควรช่วยสงเคราะห์โคบี้นะครับด้วยการที่เราควรลงไปด้านล่างดีป่าวะ ชิบหายเลยครับผมลงน้ำไม่ได้เอาไงดีวะโอ้ปล่อยโคบี้ไว้แล้วกันครับไปดู เกือบตกไปดูเกาะกันต่อแล้วกันครับผม ทำไมเกาะมันแปลกๆวะเนี่ยโอ้ดูน้ำแข็งนี่ครับ มาเป็นแบบสแกรูส <laughs> มาเป็นทางเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเค ทำไมอ๋อน้ำแข็งอ๋อ map มันไม่โหลดโถก็นึกว่าน้ำแข็งมันเบี้ยวนะครับผมโอเค ไปหาอันนี้ดีกว่าครับ ไปหาเดินทางต่อมันเกาะน้ำแข็งอันสุดแสนมหัศจรรย์อ๋อทำไมมันแหว่งๆวะเนี่ยโอ้เกาะช่างอลังการนาซา งานช้างโอ้ช่างเถอะครับผมโอเค เฮ้ยตรงนู้นมีเรือนี่ว่าทำไมเรือช่างเยอะแยะจิมๆเรือตามเกาะนี่จริงๆอยากกระมูเกาะแล้วท่านผู้ชมครับดูดิครับไอ้ตรงนี้มันอ๋อ มันจะเจอเกาะเพิ่มแล้วผมไปเก็บไทไก่แล้วว่ะ อยากแบบเอ้ยโหเกือบตกน้ำผมอยากแบบเจอแบบพวกที่เป็น เอ้ยทำไมบินยากจังวะเนี่ย ผมอยากเจอกับพวกที่มันเป็นเกาะโล่งๆครับจะได้ ก็คือที่ผมมาออกเดินทางครับผมอยากหารุจิอะไรเงี้ยใช่ปะอยากทับไฟแบบพวกรุจิพวกมิฮอกนะครับคือเรายังไม่เจอกับพวกรุจิพวกมิฮอกเลยนะครับแล้วทำไมถ้า overheat มาทำอะไรได้เยอะจังวะเนี่ย ทำลายตรงนี้แป๊บไอ้กระตุกโอเคโคบี้อีกแล้วครับขอเคลียร์โคบี้ก่อนแล้วกันครับไม่งั้นนี่ อาจจะแป๊บนึงเปิดกล่องก่อนครับโลภมากลาภหายปึ๊บปึ๊บปึ๊บงอ ทำลายทางไหมครับ เละเดี๋ยวตุ้มเป๊ะแป๊บนึงเคลียร์โคบี้ดีกว่าใช่ไหมโคบี้แป๊บนึงครับ จัดการสิ่งที่มันขวางทางเราก่อนนะผมแล้วผมจะเคลียร์ไงดีวะเนี่ยโอ้โคบี้ ช่างอลังการ แป๊บนึงทำไมหาโคบี้ไม่เจอวะเนี่ยโอ้นี่ไงโคบี้เจอละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคน่าจะมีแค่3ตัวผมสำหรับโคบี้นะครับโคบอยหัวขี้ครับโอเคครับขอเคลียร์โคบี้ก่อนแล้วกันครับ ทำไมบังจังวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นเกาะกันดีกว่าครับหลังจากที่เราเคลียร์โคบี้เสร็จนะครับเรือผมจอดอยู่ด้านโน้นใช่ไหมประมาณ200เมตรประมาณ200เมตรเองครับผมไม่ใกล้ไม่ไกล โดยกี่ผมมีเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย181ยัดเด้มน้อยศาสตร์ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเก็บนะครับนอกรอบครับผมโอเคเอ้ยใจเย็นไอ้ชายไอ้ชายโคบี้ไอ้โคบี้หัวช่วย มันนี่โคบี้โอเคตายหมดครับผมโอเคครับเราขึ้นเกาะกันดีกว่าครับแล้วเกาะมันด้านไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมต้องระวังไม่ให้กระโดดไปแล้วเสามันติดกับเรืออ่ะงอเอ้ยทำไมแบบมันไม่โหลดวะเนี่ยเอ้ยไอ้ชาย ใจเย็นทำไมเกาะมันเป็นหิมะทั้งเกาะเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เนี่ยมันเกาะหิมะชัดๆครับ ลงฝั่งครับที่เกาะหิมะงอนั่นมันวัวโอ้ยอุ้ย นี่มันวัวน้อยน่ารักนี่หว่าครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีวัวฆ่าวัวดีไหมเก็บเนื้อโอเคฆ่าวัวแล้วกันครับเก็บเสบียงครับจะได้เอาไป อยู่เย็นมีสุข <laughs> อยู่ทุกข์มีเย็นโอเคครับสำรวจเกาะนี้ดีกว่าครับเผื่อจะเจอแบบไม่ฮอกรุจิอะไรเงี้ยใช่ไหมโอ้โหเจอไม่ได้ชาตินี้เนี่ย <laughs> ฮะในซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมยังไม่เจอเลยนะครับผมพวกมิฮอกรุจิพลโทบัสเตียนอะไรประมาณนั้นยังไม่เจอเลยนะครับต้องหาให้เจอให้ได้ครับผมพวกนี้นะ ทำไมเกาะมันใหญ่กว้างขวางจังวะโอ้ รู้สึกผมอยากเจอแบบเขตโล่งๆอ่ะหาเอ้ยตัวนี้ไม่เหมืองไม่เอาไม่สู้ไม่ใช่ไม่สู้ไม่ลงขี้เกียจ บุกต่อไปครับไปหาเขตที่มันช่าง ที่มันโล่งๆกว่านี้ครับผมเขตนี้มันช่าง ช่างเป็นหิมะเหลือเกินแล้วมันไม่มีตัวอะไรเกิดเลยหรือไงวะเนี่ย เด็ดเด้ม เฮ้ยตรงนู้นไม่วัว ถ้าช่วยอะไรไม่ได้วัวเนี่ย โอ้โหครับท่านผู้ชมครับผมถ้ามันมีโซ่เนี่ยมันจะสบายใจสบายสุขสบายกายกว่านี้ครับแต่ผมไม่มีโซ่ครับท่านผู้ชมครับ ต้องมาเดินเท้าเปล่าเอานะครับลุงนี้ไปเก็บโซ่ก่อนมาแคสมาอัดดีกว่านะครับโอเค ก็อย่าบ่นแล้วกันครับ <laughs> เล่นไปก่อนแล้วกันโอเคครับตรงนี้มีวัวอยู่วัวต้องเจอ overheat นั่นไงโคตรโหด ทำไม overheat มันช่างไกลเหลือเกินเฮ้ยโหเจอเขตโล่งนะครับ แล้วพวกรุจิพวกมิฮอกพวกอะไรมันจะเกิดเขตแบบนี้ปะวะ โอเค รู้สึกว่าพอผมตกมาที่สูงแล้วผมจะไม่โดน damage นะครับ น่าจะเป็นผลที่ใช้ได้อยู่ครับผมผลของโดฟลามิงโก้ครับผลอิโตอิโตะนะครับตอนนี้ก็สู้กับลูฟี่อยู่ครับผมในการ์ตูนมังแงะมังงะ <laughs> โอเค แล้วพวกทหารเรือเอ้ยพวกโจรสัตว์พวกทหารเรือมันตีแล้วเข้าปะวะลองดูครับกระเด็นเลยครับตีเราเข้าด้วยนะครับ โอเค เอ้ยผมกลัวหลงทางว่ะ โอเคครับเรือเราอยู่ด้านนู้นนะผม เราตรงไปทางนี้สักเล็กน้อยแล้วกันครับ ถ้ามันไปไกลแล้วยังไม่เจออะไรค่อยกลับไปเล่นเรือต่อแล้วกัน นะครับผม ใช่ผมยังไม่ไปหา mod เพิ่มว่ะผมบอกว่าผมจะไปหาอะไรนะ หา mod ปืนใหญ่มาใส่เพิ่มใช่ไหมยังไม่หาเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปหาแล้วกันครับ <laughs> โอเคครับเอาไปนว่าตอนนี้ก็เดินทางกันต่อไปผมรู้มีใครอยู่มีทหารเรือยืนเก๊กท่าอยู่ต้องใช้ท่านี้ บินขึ้นไปโซล่าโนมิชิ <laughs> มิชิโอเคตายให้หมดงอโอ้ช่างเถอะปล่อยไปอย่างที่เป็นพวกทหารเรืองี่เง่าเข้าใจยาก โอ้ผมว่ามันก็แค่เป็นเกาะโล่งๆครับไม่น่าจะมีอะไรแต่ เอ้ยตันแล้วมั้งเนี่ยเจอทะเลแล้วครับโอเคกลับไปที่เรือดีกว่านะครับเรือตรงไหนวะเนี่ยเรือน้อยน่ารักอยู่ประมาณ400เมตรต้องไม่กลับไปทำเดิมใช่ไหมหอยทากสื่อสาร โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเรือเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงเรือกันแล้วครับแต่ก็เริ่มมืดแล้วโอ้โห skeleton ตีแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับต้องเพ่นหนีซอมบี้เลยครับเข้าไปนอนบนเตียงเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยใครอ่ะโอ้โหบังอาจไปยืนเอ้ย Enderman Enderman สู้อยู่ครับต้อง fight ซะแล้ว งอตึ๊บตึ๊บเอาหายนอนอยู่อะสบายสบายชิวๆครับ นอนหนี Enderman เนี่ยผมโอเค เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อแล้วกันครับกินเนื้อแป๊บงำงำโหแป๊บแป๊บ skeleton เก็บของก่อนครับได้อะไรมามั่งวะกล่องหนึ่งแล้วก็กล่องสองแค่นี้เก็บของไปปึ๊บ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 เรียบ โอเคนะครับไปเดินทางต่อสักเล็กน้อยแล้วกันครับ ผมยังไม่อยากกลับเร็วๆนี้ครับไหนๆก็ออกเดินทางมาแล้วครับต้อง อยู่สัก 5-6 part นะครับค่อยกลับปึ๊บปึ๊บโอเคครับเดินทางกันต่อแล้วกัน มุ่งตรงสู่ <laughs> จุดหมายปลายทางที่ต้องไปเราต้องไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ โอเคครับเราขี่เอ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ยเอ้ยเป็นเกาะ โง่ๆเอ้ยใหญ่ปะเนี่ยโอ้สั้นๆน้อยๆเล็กๆโง่ๆโอเคมีแมงมุมอยู่แล้วก็มีซอมบี้ตัวเผา เรือนี้บุกไปแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อไปด้านนี้แล้วกันนะครับงอเอ้ยตรงนี้ก็เป็นตรงเขตหิมะเอาไงดีวะเอ้ยติดเรือจะติดทางนะครับ ชิบหายแป๊บหนึ่งเรือติดครับเบรกเอียด เอาวะเอาวะโอ้เรือใหญ่ที่มันช่างบังคับยากเหลือเกินครับยากเย็นสันเข็น จะเป็นหาย หาเรือมุ่งหาเรือ <laughs> เพราะเรามีผลไม้ปีศาจอิโตอิโตะแล้วนะครับผลของด็อกฟี่ครับก็พูดกันไปหลายรอบแล้วนะครับ โอเคเปิดแบบดีกว่าครับไปบุกเรือนู้นดีกว่ารู้สึกจะไม่บุกใช่ไหม บุกเรือลำนั้นได้ครับเอียดจอดจอดจอดลงเลยไงวะกดเคครับ โอเค overheat ครับปึ๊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 บหายไม่หาย <laughs> ไก่ไม่พอครับผมถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่น่าจะพอครับแต่นี่มันเป็นเวอร์ชันเก่าเลยไม่พอนะครับ โอเคอือหือสายปืนอีกแล้วทำไมสายปืนเยอะจังเลยพัง spawn แป๊บพัง spawn แป๊บโอเค ทำอะไรไปได้ทิ้งด้วยครับเดี๋ยวโคบี้มันเดินขึ้นมาบนนี้ใช่โคบี้ปะวะเรือนี้ โคบี้หรือชูจงบอกมาครับ ใครครับตอนนี้โคบี้อีกแล้วโคบี้โคตรเยอะ เยอะจิมจิมนะครับเปิดกล่องแป๊บผมมีอะไรจะไล่ กล่องหนึ่งเอ้ยกล่องสองเออว่ะผมยังไม่เจอพวกแบบพวกเรือลำใหญ่ๆเลยครับพวกเรือของโมมันก้าเลยครับสักลำนะครับเอาไงดีวะ ต้องแบบเล่นรอบๆหายาวๆแล้วครับ ใช่ไหมโคบี้ขอค่าหน่อยอยากเก็บตุรกี ที่ต้องการมานานแสนนานใช่ไหมโคบี้ เฮ้ย การเก็บตุรกีใช่เป็นอะไรที่น่าเบื่อเหลือเกินนะครับ <laughs> ผมก็เลยว่าจะไปเก็บนอกรอบเอาใช่ไหมโคบี้โคบี้น้อยน่ารักผู้ใช้แว่นตาสีน้ำเงินคาดหัว ขอตีหน่อยมาสู้กันหนึ่ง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 เออใครอยู่หลังวะใครยิงวะโอ้โหบังอาจยิงเอาเหวอหายหาย หายโอเคขึ้นไงวะเนี่ยปึ๊บปึ๊บโซล่าโนไมเอ้ยไม่ใช่โซล่าโนมิชิทำไมชื่อท่ามันอ่านยากจังวะ ผมข้ามไปไม่ได้วะแป๊บนึง ทำไม skill มันช่างใช้ยากเหลือเกินโอเค เก็บกล่องไปก่อนแล้วกันครับ ปึ๊บปึ๊บ มีอะไรบ้างเนี่ยมี cobblestone ไม้เออใช่ใช่เนื้อเก็บไปเนื้อเก็บไป ตรงนี้มีเนื้อเผาอยู่โอเคครับ ไปต่อดีกว่าครับอยากเอ้ยเดี๋ยวเจอเรือด้านนู้นนี่ว่าโอเคไปบุกลำนู้นดีกว่าผมว่ายน้ำไม่ได้แล้วครับมีผลปีศาจช่างใช้ยากเหลือเกิน <laughs> โอเคปึ๊บปึ๊บงอบุก อะไรวะบุกเรือลำต่อไปนะครับอยากเจอพวกเรือโมมันก้าโอ้โห ไม่อยากเจอเรือพวกนี้นะครับมันช่างน่าเบื่อเหลือเกินนะครับ บนนั้นเป็นเกาะช่างเอ้ยโอ้โหทำไมมันเรือมัน spawn เยอะจังวะเนี่ย เอาไงดีวะเดี๋ยวกดเคแล้วยัด overheat ใส่เลยดีไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บลงเรือแป๊บ ลงเรือไม่ได้ cannot this skip อ๋อต้องให้เรือนิ่งก่อนนะครับ งอโอเค ไปใกล้ๆเรือแล้วกดยัด overheat เลยดีกว่านะครับ ไปเลย overheat หายไหมเนี่ยโอ้ไม่หายด้วยไม่เป็นไร ถ้ากระโดดจะข้ามถึงปะวะ เอาซะสูงเอาซะสูงมาสู้กันไอ้พวก marine แลบไอ้พวก marine ตัวนี้เป็นกล่องเอ้ยเป็น spawn ทำอะไรแป๊บโอ้โหถ้า overheat นี่มันช่างแรงจริงๆครับชาทีนี่แบบเห็นทุกซอกทุกมุมของเรือเลยนะครับ ด้านในมีอะไรหนอด้านในมีเอื้อมมือไม่ถึง เอาไงดีวะ ปึ๊บถึงยังเนี่ยโอเคถึงแล้วกล่องซองอีกแล้วครับนะก็ถือว่ายกโชคดีอยู่อะผมที่ได้กล่องซองมา เฮ้ยมันเยอะจังวะ ตีไม่โดนสักตัวเลยเนี่ยแป๊บนึง overheat ยัดดีกว่าครับนี่ overheat ยัดเลยโอเค เราเรียกมันโคบี้เหรอมีใครอยู่ตรงนี้ไหมไม่มีใช่ไหม ขอฆ่าโคบี้จากในน้ำด้วยกันครับแม่ โคบี้นายขึ้นมาไม่ได้สินะโอ้โหสมน้ำหน้ากำลังมาจอก ตายสักโคบี้ overheat ยัดเลยไม่ตายด้วยไปสักไกลเย็ดเป็ด ปล่อยมันไปดีไหมเนี่ยฆ่าก่อนแล้วกันครับ โอเคแล้วผมจะขึ้นไปไงเดี๋ยววันนี้ปึ๊บ ปึ๊บติด หัวช่างติดเกิน เออ โอเคครับ เดี๋ยวมุ่งตรงสักพักแล้วกันครับรู้สึกมันน่าเบื่อ <laughs> นะครับโอเค เหมือนแบบไม่เจอเรือโมมันก้ามันเจอเกาะไม่เจอนะขึ้นเกาะไปก็ไม่เจอพวกกุจิพวกอะไรเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมุ่งตรงกันต่อไปแล้วกัน งอมุ่งตรงสู่ทิศไหนวะ ทิศการตรงกันข้าม ผมจะเปิดแบบค้างเอาไว้ครับเพื่อที่ต้องการที่จะ <laughs> ต้องการเจอ เรือเอ้ยใช่ต้องการเจอเรือของพวกโมมันก้าครับผม ต้องเจอให้ได้ครับมุ่งตรงสู่แกนไลน์ ทำไมทะเลช่างใหญ่จิมๆ เจอเกาะแล้วว่ะ ไปเกาะดีไหม ลองเลี้ยวซ้ายไปเช็คดูครับผม เป็นเกาะโง่ๆครับเกาะทรายธรรมดาธรรมดาโอเค มุ่งตรงกันต่อไปครับจะได้ โหเกาะแล้วว่ะทำไมหมู่เกาะเยอะจังวะเนี่ย <laughs> โอเคครับเอ้ยจะชนแล้วจะชนแล้วเบรกเบรกกลับมากลับมา อย่าเต็มแป๊บหนึ่งเรือติดปะวะไม่ติดนี่หว่า สงสัยพื้นทะเลมันแคบไป นะครับโอเค โห ทำไมพอไม่เจอเรือแล้วมันก็ไม่เจอรัวๆเลยวะเนี่ย โอเคครับก็หากันต่อไปแล้วกันนะครับต้องการเจอเรือของโมมันก้ามากมายใช่ไหมเอ้ยโหเจอเรือแต่ไม่ใช่เรือโมมันก้าอีกแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย นายเราต้องการเรือของโมมันก้า รีบบุกรีบไปแล้วกันครับเรือลำนี้ ใช่ไหมนั่นมันลาเดทนี่หว่าผมไปตามไหนวะเนี่ย part เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วกันเอ้ย ทำไมลงเรือได้แป๊บหนึ่งเรือติดปะวะกลับมาก่อนแป๊บ ลงเรือแล้วครับผม ขอดูอะไรนิดนึงนะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปบุกเรือก่อนแล้วกันนะครับ รีบบุกรีบไปครับเอ้ยเอ้ยตรงนู้นก็มีเรือนี่หว่าใช่เรือโมมันก้าปะวะ เข้าไปใกล้ๆเพื่อให้ map โหลดไม่โหลดโอเค เรือทหารเรือธรรมดาแล้วอีกแล้วครับผม ไม่เจอเรือลำใหญ่ๆเลยครับต้องการเจอเรือลำใหญ่ๆมากครับ มันบุกมาแล้วไร้เหตุผลเลยครับไร้จุดหมายที่มีเยเฮลแบบหนึ่งทำลายสะพานแล้วก็ทำตรงนี้โอเค ใช่ไหมโคบวยหูขี้ โคบี้อีกแล้ววะแม่โคบี้มันช่างเยอะจริงๆเยอะปักมีไก่กองทลางไข่ โอเคเคลียร์โคบี้สักพักแล้วกันนะครับ ทำไมมันช่างร้อนเหลือเกินเนี่ยโอ้ นี่เป็นตอนกลางคืนนะแต่โคตรร้อนเลยครับท่านผู้ชมครับ เอ้ยผมเวล31แล้ววะเวลในตัวละครเนี่ย แม่โคบี้เยอะจังวะ เดี๋ยวเหลืออีก2ตัวครับลงไปเคลียร์ด้านล่างดีไหม รู้สึกน่าเบื่อครับ <laughs> ไม่ได้บุกอะไรเลยอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเคลียร์โคบี้ก่อนแล้วกันหมดแล้วมั้งจบแป๊บนึงหาเรือบุกเรือนู้นต่อเลยครับบินไปเลยดีไหมบินไปเลยครับไม่เอาไกลเกิน <laughs> โคตรเร่งมากนะครับ โอเคครับ part นี้ผมก็ยังไม่เจอพวกเรือลำใหญ่ๆเลยนะต้องการเจอมากครับและก็ไม่เคยเจอเลยครับตั้งแต่เปิดซีรีส์นี้มานะครับ โอเคที่ไม่เคยเจอจริงๆก็พวกมีฮอกโรจิเลยครับ ผมว่าผมต้องผจญภัยบนพื้นดินบ่อยๆแล้วกันครับรู้สึกพอผจญภัยในทะเลแล้วผมไม่เจอตัว อะไรโหดๆให้ผมสู้เลยว่ะเดี๋ยวค่อยไปหาผจญภัยบนพื้นดินเล่นแล้วกัน เรือลำนี้เป็นใครหนอจอดเรือแป๊บ โอเคเอียดเอียดเอียดต่อเลยครับท่านผู้ชมครับรีบเหรอโอเคลงเรือดีกว่า ปึ๊บโอ้โหช่างแหลกเหลือเกินไปเลยบินไปเลยบินสู่เรือลำนี้ มันน่าเบื่อไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับลงเรือมาแล้วมีใครอยู่ด้านในทหารเรือสายดาบโอเวอร์ฮีทงอเกี้ยง ตายหาไปหมดตายหมดครับตายหมดโอเคครับ ทำลายสะพานบันไดทิ้งแป๊บ แล้วก็เอ้ยเรือนี้ชูว่ะโอ้โหครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเล่น <laughs> ใน part นี้ที่เจอชู โอเคครับตรงนี้ทำลาย spawn ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บในกล่องมีอะไรหนอกล่องหนึ่งอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวเรือเมื่อกี้ผมเอาของในกล่องยังวะ เอ้ยเอายังวะเอ้าทำไมเรือมันเยอะจังเนี่ยโอ้งง ช่างงงเหลือเกินนะครับ ผจญภัยทีเดียวแล้วเก็บกล่องไปเยอะเลยเนี่ย โอเคครับทำลายของทิ้งก่อนนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บอ้าวแตกเอ้ยเป้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงไปตีเลยกันนะครับนี่ตายตายโอเคเอ้ยเดี๋ยวเริ่มงงทางนะครับโอเคครับมาต่อกันดีกว่านะครับแล้วเมื่อกี้ผมบุกเรือไหนไปวะเอ๊ะเมื่อกี้ผมบุกลำด้านนุ่มไปใช่ไหมโอเคครับรู้สึกจะเหลือลำด้านนั้นครับผมที่ผมยังไม่บุกนะ เดี๋ยวไปบุกอีกสักลำแล้วค่อยจบ part นี้แล้วกันนะครับรู้สึกไม่ได้มาทำอะไรเลยครับมาบุกเรือเล่นๆนะครับโอเคเอา sheep ขึ้นเรือ นะครับตอนนี้ผมก็พูดถึงเรื่อง channel กันหน่อยแล้วกันครับตอนนี้ผมก็มีอะไรนะเป็นซีรีส์ไม่ได้เกมมาครับก็นั่นแหละครับฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับพูดเฉยๆครับ <laughs> ความจริงก็นั่นแหละครับว่างๆก็ทำไปครับผมเอามาสลับกับวันพีชครับผมแล้วก็มีอะไรนะ มีโอลิสปอนด้วยครับในซีรีส์ของผมครับเดี๋ยว จะอัพสลับกับวันพีชแล้วกันครับเพื่อไม่ให้วันพีชอัพบ่อยเกินไปแล้วก็ไม่ให้น่าเบื่อกันด้วยนะครับผมโอเค ทำพาสปอนแป๊บเรื่องนี้เป็นลำสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับรู้สึกผมไม่เจออะไรเลยครับเจอแต่ความ อ้างว้างครับ โอเคโคบี้ลำสุดท้าย แหม่ขนาดคนเล่นยังเบื่อเลยครับคนดูจะเบื่อขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็คือความจริงก็นั่นแหละครับเริ่มเบื่อแล้วครับก็เลยหาซีรีส์อื่นทำด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการน่าเบื่อเกินไปโอเคตรงนี้มีทหารเรือโง่ๆอยู่ลงไปตบเลยดีไหมสองตัวเองไม่เป็นไรสู้ได้อยู่หรอกมังมังกี้มังกี้มัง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  มังมังมังโอเคเคลียร์เรียบร้อย แล้วก็ overhead เกียงขึ้นเรือแป๊บงอแล้วเรือผมนั้นลำไหนวะโอเคครับเริ่มมืดแล้วครับเออโอ้โหโอ้โหใครเนี่ยโคบี้บุกเรือครับโคบี้บุกเรือโคบี้ผู้บุกเรือตายไปแซะโอเค นอนดีกว่าครับรู้สึก <laughs> รู้สึกอยากนอน มี monster อยู่ใกล้มี monster อยู่ใกล้ใครมันอยู่ใกล้เรือเราแหวะ ทหารเรือปะวะทหารเรือนี่นะเป็น monster ไปเนี่ย ไม่ถึงเนี่ยนะเอาไงดี โอเคไม่เป็นไรขี่เรือไปไกลๆแล้วกันครับ ไม่นอนดีกว่าครับจบ part ดีกว่านะครับ จบเลยดี จบเลยดีกว่าจบเลยดีปะเนี่ย <laughs> โอเคเอาเป็นว่าจบเลยแล้วกันครับ ก็มาบุกเรือเล่นๆนะครับรู้สึกไม่ได้ทำอะไรเลยครับเดี๋ยว part หน้าผมว่าจะไปหาเก็บธุรกิจนอกรอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อดีกว่า part หน้าผมอาจจะมีพวก skill อะไรเพิ่มมาเล็กน้อยแล้วครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากดูซีรีส์อื่นก็นั่นแหละครับก็ไปดูกันได้ครับผมทำหลายซีรีส์แล้วครับช่วงนี้ครับโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยครับเจอกันแป๊บนึงขอหมดก่อนเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ